สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุหม่องสุบ่อนสุหม่องสุแจนำเด้อจ้า มื้อนี้น้องวุ้นน้องวายและพ่อดำสิพามากิน
กิน
หมูหัน
หมูหันโตใหญ่ๆครับมื้อนี้
ใหญ่
เบิ่งบ่ได้หั่นเองครับมื้อนี้ซื้อเพิ่นมา <laughs> พี่ครับโตใหญ่ๆใหญ่แฮงบ่
ใหญ่แฮงจ้า
แห้งจ้ะ
กินเพื่อพี่เพื่อน้องนำเด้อ
จ้ะ
จ้า
ฉลองหยังก่อนมื้อนี้
ฉลอง
ฉลอง YouTube เด้อจ้า YouTube ฮอด30,000แล้ว
50,000จ้า
เอา
YouTube
อ๋อ
<laughs> ลงทีบลงแดนไป
แต่ว่าทางเพจก็ฮอด50,000แล้วเด้อจ้า
ครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหมูหันครับพ่อดำเลยจัดให้แม่นกซื้อหยังครับให้เป็นของขวัญเนาะมาเฮ็ดคลิปกับพ่อดำคู่มือคู่มือ
ซื้อกระเป๋าให้จ้า
กระเป๋าให้จ้า
ถือกระเป๋าให้ผู้ละอันครับพอได้เป็นกำลังแรงใจมาเฮ็ดคลิปกับพ่อว่าซั่นพี่ครับแจ่วเพิ่นทางพี่ก็สิเป็นทางแจ่วซีฟู้ดครับ ทางนี้ก็สิเป็นน้ำซอสหวานครับตัวนี้เนาะ
หวาน
เอ้าน้องบุญขอบบุญขอบคุณเพิ่นครับส่วนเพิ่นมากดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพ่อดำสิหั่นท่าครับ
ก็ขอขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมเด้อจ้าไผที่เขามารับชมแล้วก็
โอ้ยขาใหญ่ๆ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า
อย่าลืมอย่างเดียวกดติดตามเด้อจ้า
เนาะโอ้ยขาใหญ่ๆครับซอยอยู่บ่นี่
ซอยจ้ะ
พอดำว่าจีกินคือหนังจีนนี่เป็นอะไร
<laughs> จีกเลยจ้ะ
น้องว่ายื้อเด้อครับแจวทั้งพี่โอ้คำใหญ่ๆพี่ครับ
โอ้ยอยากกินหนังเด้
หนังนี่กรอบแต่ว่านี่ครับเพราะว่าบ่ได้เน้นกรอบนะมื้อนี้เน้นแซ่บครับ
เน้นแซ่บๆ
คำใหญ่ๆตอนใหญ่ๆเอาลงมือเลยครับเอาเลยน้องวุ้น
ค่ะ
แซ่บๆฝากพี่ตอนน้อง
โอ้นี่ไหมว่าอยู่
นี่ครับปลากรอบเอายื้อเอาครับไผบ่ถึงอันใดโอ้เอานั่นๆเลยบ่เอาคือข้องแก้วผู้เดียวเนาะบาด <laughs> สิเสื่องฮอดถ้วยแจ่วกันแหละครับพี่เด้อนางกรอบมัน
อืม
น้องวุ้นน้องวายซี่โครงก็อยู่ตรงพี่แหละ
อุ๊ย
ว้ายยั่วๆเลยครับนี่
นึกว่าเคลือบช็อกโกแลต
มีผักบักแตงกับผักบักทั่วครับน้องวายถึงอยู่บ่ครับจับนำบ่จะคำบ่นี่มา
อยากกินแจ่วนั่นเด้เอาแจ่วนั่นไปทางนั้นก็ได้จ้ะ
กรอบคัก
เนื้อมันนี่กรุบๆคัก
เนื้อหวานหวาน
บ่แม่นมันหวานน้ำซอสบ่
บ่แม่นจ้า
ใส่ทั้งหนังกรอบพี่นะเฮา
อืม
โอ้
อืม
ลมหนาวพี่น้องว่าทางบ้านพี่น้องฝนตก ทางพี่หนาวหนาวครับเนาะ
ทางนี้ลมจ้ะทางนี้ทั้งหนาวทั้งลม
พี่น้องที่ว่าดอก คือบ่ชวนแม่นกมากินนำแหน่พี่น้องว่า
อือ
หู ให้ผู้ละอันโลด
อ้าวแม่นกเป็นหยังคือบ่มา
เฮ้ อ้าวแม่นกบ่ยากครับ แม่นกให้น้องวุ้นกินเพื่อเอ้า น้องว่าจิ้มแจ่วหวานบ่ครับ
จ้ะ
แจ่วหวานๆเพิ่นว่าทางนี้ เอา
คือว่าสิมาบเข้าปาก
ให้น้องวายครับมื้อนี้ หูมีสองหู พ่อดำสิกินหนังกรอบเบิ่งจิ้มนำแหน่
กรอบนี่กรอบแรงน้องวุ้นเคยกินแล้ว
แม่นบ่
แม่จ้ะ อื้อฮือ อืม อืม
มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน สุกคักเป็นคักเลย อ๋อ จีกเอาครับ ไผมักหนัง หนังกรอบ แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บกินหลายๆครับเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานำ
อืม กินเนื้อ เนื้อมันแซ่บน้องวุ้นว่าหวาน
<coughs> ไผมักวางใดเลือกกินเอาโลด
พ่อดำนี่เน้นหนังเด้อจ้ะ เพราะว่าหนังน่ะมันมี หยังนะ
หนัง หนังมันหลาย
หนังกรอบ หนังมันกรอบแม่นจ้ะหนังมันกรอบพ่อดำเลยแซ่บมัก
พี่
เน้น อุ๊ยโลกเดี๋ยวไป เอาออกให้หน่อย คือใหญ่แท้ อืม แผ่นกระดาษปะเนี่ย
หมกถั่ว ขามันครับ ตัวใหญ่ๆบ่ต้องกินกับข้าวครับมื้อนี้
แต่น้องวุ้นว่าถ้ากินกับข้าวมันอาจสิแซ่บก็ได้นะพ่อดำ เพราะว่า ข้าวเหนียวนี่
คันได้ข้าวเหนียวมาพร้อมแฮ่งสิคัก
น้องวุ้นก็ว่า แซ่บแท้
ยื้อเอาครับ พี่น้องก็สิว่าคือบ่เอาถ้วยมาแบ่งกัน ถ้วยเหลือ2อันเท่านี้แหละครับมันแตกเบิดแล้ว <laughs> น้องวุ้นกับน้องว่ายเป็นผู้ล้างครับ แตกเบิด นี่พื้นท้องมันนี่พอดำว่ามันสิแซ่บ
พ่อดำอย่าเว้าความจริง
เป็นได โอ้แจ่วคือเข้มข้นดีแท้
ขอกินหนังแหน่จ้ะ
เพิ่นยังบ่รู้จักของแซ่บ
ระวังถ้วยแจ่วตก หมูตัว ทำนี่พอดีครับกินได้เบิดดูคนว่า
กินได้หมดดู
เบิ่ง ซี่โครงทางพี่
น้องดู
เนื้อเปื่อยๆครับเอา ดึงเอาครับ ดึงบ่ได้ก็ซอย
อุ๊ย
ไปเปื่อยซะเนาะ แจ่วซีฟู้ด
พ่อดำน่ะทางกลางกะ อยู่ทางกลางผัดอยากได้แจ่วนี่ก็หยิบแจ่วนี่อยากได้แจ่วนั่นก็หยิบแจ่วนั่น
เอาสันจับ ขึ้นยื้อบ่ถึงครับ ขึ้นจะใส่ซีฟู้ด นี่ เอาไว้นี่คือเก่าแล้วค่ะคือเอาไว้ทางกลางเนาะมาบาด เอานี่ นี่บาดนี่เอา
สลัด
แจ่วนั้นได้พอดำ
แจ่วนั้นบ่ อ๋อมันก็สิได้ย้ายแต่แจ่วอยู่นี่แล้ว
ถ้าเฮ็ดแนวนั้นน้องวุ้นว่าเฮ็ดผสมกันซะ
<laughs> นี่ เอา จำเอาครับบาดนี้ หนัง
นึกว่าสิเอามาให้กัน
มันมีหลายอยู่ครับยื้อเอาแหม
ยื้อเอาบ่ถึงจากเตียบ
เอา นัว นัวดีเอายับหมูไปให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ นี่ ครับเจียว หน่อยสดๆเลย ถึกใจแล้วบ่บาดนี้ ได้แจ่วมาอยู่พี่ละคัก
แซ่บเนาะพ่อดำเนาะ กินเพื่อ
มื้อนี้ให้จักโลครับมื้อนี้
ให้เต็มเลยจ้ะมื้อนี้
ให้เต็มเลยจ้ะ
พี่น้องคนใดที่บ่ได้กินก็บ่ต้องเสียใจเด้อจ้าน้องวุ้นน้องวายพ่อดำกินเผื่ออยู่เด้อจ้า
กินเผื่อแล้ว
เอาอีกบ่ มื้อนี้เอาให้เบิดโตเลยแม่นบ่
หือ
หึเบิดอยู่ เอา โอ้
เฮ็ดได้จริงดิ
ลองเบิ่งครับ
เล่นกับไผบ่เล่น
คำใหญ่ๆครับ
กินฮอดกระดูก
เอาอีกบ่หนังกรอบ
เอาอีกจ้ะ
เอาอีกจ้ะ
ส่วนกัน ไผสิเอา เอาคนอ้วน มื้อนี้หมูวุ่นมากินหมูกรอบครับ <laughs> นี่
อืม
ครับ คนจ่อย แผ่นใหญ่ๆ
อืม
กรอบแห้ง ดีครับ
พี่น้องว่าหิวข้าวนำเด้บ่ต้องหิวเด้อจ้ะกินเผื่อแล้ว
<laughs> กินเพื่อแล้ว เนื้อขาบ่ครับนี่ ใหญ่ๆนี่ เอามีบ่
เอาเบิดจ้ะ ถ้ากินได้
คนจอยได้นั่งแล้วมิดอุชุยเลยครับอันนี้
บ่แม่นเพิ่นแซ่บอะ
หึงเลยเด้เนาะเราบ่ได้กินเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเลยครับ เต็มที่หมดเนี่ย
จ้ะ
เบิดครึ่งหนึ่งแล้วได้เนี่ย <laughs> สิเบิดเป็นโตอีหลีได้นี่
แต่หุ่นย้านว่าเหลือแต่หัว
ครับเบิ่งคำกรอบมัน ปาดให้บ่
จ้ะ
บ่ได้ปาดมาเนาะ ดึงเอาเลยครับ เนี่ยกินธรรมชาติบ้านเฮา กินนำกัน3คน
แซ่บเดะ
แซ่บเด้ เนื้อเปื่อยๆเอาครับเอา ซีฟู้ดยั่วๆ
กินไปกินมานึกว่าสิบ่เบิด
เป็นไง แซ่บ
แม่นจ้ะ เบิดซ้ำ
เอายังไม่อีก
หนัง
อ๋อ มาอังคารนี้บ่ครับวันนี้ ตัวใหญ่ๆ เพิ่นขายบ่แพงเพิ่นว่าลดราคาให้เลย แซ่บ ปิ้งไฟถ่านเนาะหอม ขากันใหญ่ๆ
ขายตัวละจักบาทพ่อดำ
จักเด้ลืมแล้ว <laughs> โอ้ยพี่ครับ เอาคนจอยปันกันเฮาเอานั่นบ่
จ้ะ
บางแซ่บพนองวุนกินแล้วครับหูมัน เอากิน
ผสมกันแล้วแซ่บ เพราะมันสิหวานของน้ำจิ้มซอสแล้วมันสิเผ็ดเผ็ดหม้องน้ำจิ้มอันเนี้ยมันเข้ากัน
เข้ากันแบบ โอ้นั่งอยู่ซื่อก็เจ็บขา
คำไหนโพด <laughs> ลองหมกแตงก่อน อืม โบ้ คำใหญ่ตอนใหญ่ยาเนี่ย
เก็บอื่นบ่ลงบ่พ่อดำ
อืม โอ้ เนื้อขา ขาวโอซัวเลยเอา หมุนเอา
หมดกัด
คนผู้จอยเอา นี่แล้วเราจิ้มใส่กัน ก็เป็นนกมากินน้ำ พอดีที่เบิร์ดเนาะ
แม่นจ้ะ
เยอะไหมครับ เป็นไร อิ่มบ่
กำลังจ้ะ
อืม จิกเอาดึงเอาเลยครับ มือไผมือมันโหลดเฮามื้อนี้
จีกได้เลย กรอบฟังแซ่บ
<laughs> มื้อนี้รบกวนเวลาพี่น้องแหน่จักหน่อยเด้อครับ ขอแนวแซ่บ ซี่โครง เอาไหม ซี่โครงหมูย่าง หาน้ำหวานให้นำ
ถ้าน้ำหวานมันแฮ่งหวานอยู่พ่อดำอย่าให้มันหวานตื่ม
แม่นบ่ <laughs> อยากแล้วเนาะ น้ำซอสเพิ่นก็หอมๆเนาะ โอ้ เอาแม่
หยิบแหละ
เมนูมื้อนี้เว้าหลายบ่ได้แล้วครับ เอาดีๆครับมันชนกัน
อุ๊
หมูดองบ่ เห็นกระดูกยังไงก่อน
ดึงบ่ขึ้น
ลืมพักเลยมื้อนี้
ยังยังยัง อิ่มแล้ว
ร้อนเห็นเบิดเสียดาย
น้องมันอิ่มแล้ว
เอา
น้องว่าก็เริ่มอิ่มแล้วได้พ่อดำ
อีกหน่อยบ่ได้บ่ครับ เอาอีกหน่อยบ่ได้บ่
ได้จ้ะ
เอาหยังนี่บ่
อันใดก็ได้
ซี่โครงนี่เนาะ ซี่โครง เอา โอ้ย ผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันเด้อครับเด้อมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ ยังอยู่ครึ่งหนึ่ง น้องวุ่นว่าอิ่ม
สู้บ่ไหวจ้ะ
เอา อิ่มก็อิ่มเท่านั้นแล้ว แซ่บๆครับบ่เบิดครับ เหลือครึ่งเดียวหนึ่ง เหลือแต่หัวครับ เอาฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจพอได้เฮ็ดคลิปอีกเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพิ่นก็ซื้อกระเป๋าให้ลูกเพิ่นครับมื้อนี้กับหมูหัน หนังกรอบๆแซ่บๆครับมาฝากพี่ตอนน้อง เมื่อบ่
เมื่อจ้ะ
เมื่อจ้ะ
ง่อย <laughs> รบกวนเวลาพี่น้องมาหลายแล้วครับมื้อนี้ เอาเป็นว่ามื้ออื่นยังพ้อกันใหม่ครับ หมูหันแซ่บๆมื้อนี้ ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา พ่อค้าแม่ขายก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ